พามามึงก็เปิดมันได้เหรียญดำแป๊บเดียวก็ได้มึงก็ใส่เลยดิ
ซื้อกล่องก็1.6 ล้านเอง
เร็วด้วย ซื้อกล่องดำจัดชุดเดียวแป๊บเดียวเลย
นี่ผมสั่ง อะไรวะ ลืมแล้วอ่ะ อ๋อ
แล้ว
สเต็ก
X15
20 อันแล้วก็ข้าวผัด15โจ๊ก15 พอเปล่าวะ
มึงสั่งมันเป็นเฮียอะไรอ่ะ
โจ๊กซื้อ
สั่งโจ๊กมาทำไม
โจ๊กสั่งมาใหม่อ่ะ
มึงจ่ายเองเลยไอ้สัตว์
เอ้าก็พี่บอกว่าผมอยากกินอะไรก็ให้สั่งมาแต่ผมมีคนก็เยอะนี่ตอนแรกผมจะสั่งเพิ่มอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมึงจ่ายเองไอ้เฮียโจ๊ก
ผมไม่มีตังค์
ไม่รู้เบอร์ใครสั่ง
ไม่มีตังค์เลยให้ช่างกระทืบมึงอ่ะไอ้พวกพูดกระทืบมึงอ่ะ
เอ้า
เบอร์ใครสั่งอ่ะ
กล่องดำมันได้กันจะ
ถ้าตังแล้ว
ทำไมพี่ทำแบบนี้แต่ผมบอกแล้วนะว่าพี่เฉินเป็นคนสั่ง
เนียบด้วยนี่ ใช่ปะ
ใช่แล้วกล่องดำได้กันดาเนียมด้วย
ราคามันนั้นอยู่แล้วราคามันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ
เปิดมายังไงเอากันดาเนียมไปขายต่อได้อีก
ผมเข้าใจ แต่ตอนนี้ว่าผมเป็นหนี้อยู่แล้ว2 ล้านนะ
ดีครับอย่าไปเป็นหนี้เพิ่มเลยจริง
ว่าเรื่องหนี้อ่ะมันเป็นอนาคตเว้ย
ไม่แต่คือพวกผมมีเวลาน้อยมากครับ
ไม่มีใครเขาอยากเป็นหนี้หรอก
พวกผมมีเวลาน้อยมาก
จะบอกให้
เอาโจ๊กไปหน่อย
ครับ
เไปเอาโจ๊กไปหน่อย
มีเวลาน้อยที่จะต้องหามาจ่ายเขาอ่ะ
อีกรอบ
ถึงเวลาอย่างที่พี่บอกอะถึงเวลามัน
น้องจะกินขนมละ
โจ๊กไปกินหนูกับพี่มาเร็ว
ถ้ามันไม่มีอะไรมาจี้ตูดเพื่อให้
ไม่เอาไม่เอา
พี่มานี่
เองลุยกันอะ ถึงเวลาสุดท้ายอะถ้าไฟเนี้ยไฟไปเองแพ้กำลังใจก็เสียไปอีก
ไม่เอาพี่เปรมพอแล้ว
จะบอกกับพี่ว่าอะไร
อย่าดื้อดิโจ๊กกินแล้ว
เอาโอเคเงียบๆแล้วเงียบๆแล้วผมไปอยู่ในน้ำก็ได้เอา
ทำมาขนาดนี้แล้วเว้ย
ผมเข้า
แต่พูดไปว่า ขอแค่มึงใจสู้อะ
ใช่ครับ
มันคือสิ่งที่เพื่อนพี่ตั้งใจทำขึ้นมาเว้ย
แค่ใจสู้ก็พอไม่ต้องมีปืนหรอก
สกูให้ มึงไปก่อน
เอ้า
ถึงเวลามึงเคลียร์เรื่องนี้จบผ่านเวลาไปค่อยไปคุยกัน
เดี๋ยวเฮีย ผมว่าเฮียคุยกับโจ๊กก่อนไหมเมื่อกี้โจ๊กบอกใจสู้ไม่ต้องมีปืน
ปล่อยแม่งเลยไอ้เด็กเชี่ยเนี่ย
อ้าวก็พี่บอกแค่ใจสู้ก็พอแล้วจะเอาปืนไปทำไมอ่ะ
แต่ทรัพยากรมันต้องได้ด้วย
งั้นสรุปไม่ต้องมีใจสู้มีแต่ทรัพยากร
แต่ถ้ามึงมีทรัพยากรและใจไม่สู้อ่ะก็เท่านั้น
ใช่ครับแต่ถ้าเอาก็สกูไปก็ตีไม่ทันนะตอนนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเอาหรอกเปลืองตังค์
แล้วมึงรู้ได้ไงเขาจะตีไม่ทัน
ก็เขาบอก 4 ทุ่มครึ่งผมได้ยินเขาคุยกัน
ครึ่งชั่วโมงทำไมตีไม่ทัน
ไหนจะกระสุนอีกอะ
เดี๋ยวกระสุนกู service แถมให้ด้วย กูอยากเห็นโอเวอร์สู้
สรุปคือพี่อยากจะขายใช่ไหม
ขายไปก็ไม่ได้กำไร แต่จริงพูดตรงขายไปก็ไม่ได้กำไร
เอางั้นพี่งั้น ก็ไม่ต้องขายดิ
แต่มันก็ให้ฟรีไม่ได้เพราะว่ามันก็มีต้นทุน
โจ๊กมาพี่ โจ๊กมาพี่นี่ โจ๊กมา
ไอ้เป็นมึงเอาโจ้ดิ
โจ๊กมานี่โจ๊กมานี่พี่ไม่คุยด้วยโจ๊กมานี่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 
เออ
ไปเอาไปกระทืบรู้ดิ
มานี่มานี่มานี่
เอาไปทื่อไป
เฮ้ยไม่เอาไม่กระทืบดิไม่เอา
มานี่
อย่าไม่เอา โอ้โหเอาผมเงียบๆแล้วก็ได้ผมเงียบๆแล้วก็ได้
ผ่านที่โจ๊ก
อ่ะผมเงียบๆแล้วเดี๋ยวผมจะเงียบๆแล้วโอ้โหดูดิเสียง
อย่างไม่อยากเรียนใช้
ใจกว่านี้
ดูดิทรงผมหายหมด
แล้วเห็นเองก็ตีกับ NTR มาตั้งนานพี่แค่แบบ ได้อะถ้าไฟท้ายแล้วเองแม่งทรัพยากรไม่เต็มที่แล้วต้องลงไปทั้งที่รู้ว่าแพ้
พี่เฉินเด็กมันเงียบแล้วพี่จัดการละ
มึงมีโอกาสชนะนะเว้ย
ผมเข้าใจครับ
แต่โอกาสแพ้สูงกว่านะ
ไอ้โจ๊ก
เอาไม่ใช่ก็พูด
เพราะมึงคิดอย่างนี้ไง
ไม่ใช่กล้าพูดให้เขาอยากได้ปืนไง
ฮะ ไม่ได้ขายแก๊สค่ะ
ไอ้โจ๊กเมื่อกี้พูดกับพี่ว่าอะไร
ผมพูดตรงๆถึงผมจะไม่ค่อยชอบขี้ได้ลาดาก็เถอะ
พูดกับพี่ว่าอะไร
แล้วถ้าพูดแบบอ้อมๆมา
ฮัลโหลไม่ได้ส่งแก๊สค่ะ
ทำไมเฮียมีอะไรกับมัน
ถ้าพี่เฉินพูดแบบอ้อมๆมา
ไอ้โจ๊กโจ๊กมานี่มานี่
กูเหม็นขี้ด้าแม่ง
เฮ้ยรอเชฟก่อนเชฟจะมาส่งแล้วพี่เปรมไม่เอาแล้ว
อ๋อมาส่งบ้านดูไว้ได้ไหม โอเคมาบ้านดูไว้เลยค่ะ
โจ๊กคุยดิโจ๊กสนิทเขาโจ๊กเผื่อโจ๊กคุยได้พวกพี่ไม่รู้คุยได้ไม่คน
ไอพร
สลิดคืออะไรอะมาสลิดนะป่ะ
ยอมเปล่า ไม่ได้สนิทกับเขา
พรครับพี่ แว่นมึงเรียกอะไรวะไปกูดีๆพากูใส่ดี
สนิทที่อะไรนะ
สลิดเอามาทำอะไรอะ
โคตรเท่เลย
โอ้ไอเด็กเฮีย
ตัวหนู
ขอโทษสิริ
ไม่เป็นอะไรจ้า
พี่บังพี่เฉินต่อยผมอีกแล้ว
ฟ้องไอสัตว์ฟ้อง ฟ้องหาพวก
พี่เฉินต่อยผมอีกแล้วดูดิหมกหล่นเลย
ไอ้เฉินไม่ทำมอนมันทำไม
มึงว่ากูต่อยมันเหรอ
เจ้าใส่หมวกเลย
เออต่อยมันเหรอ ไปทำน้องมันทำไม
ทำไมโจ๊กไปทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิวันนั้นพี่ไปอยู่เขาก็แกล้งผมอยู่แล้วก็ด่าอยู่นั่นน่ะด่าด่าด่าแล้วก็ต่อยแล้วก็บอกให้เอามันไปกระทืบดิดูดิ
มึงว่ากูทำแบบนั้นเพื่อ
นั่นใน F9 มันมีการ์ดเกมด้วยเหรอ
เฮ้ยไอ้บังดูแกงไบเกอร์สัตว์จากเท่เลย
ผมไม่มีรถ
ไปไล่เช็คเลยไล่เช็คเลย
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ไล่เช็คเลยว่าครบยังเร็ว
เนี่ยดูดิดูดิ
คุยกันจะให้คุยว่าสนามสุดท้ายไม่ต้องแข่ง
ไอ้โจ๊กมันเลเลเอาใส่ดี
สิริลูก
ไม่เพราะว่าคะแนนมันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าข้างล่างไงพวกท้ายตารางมันต้องกลับ
นี่ขาหนูใหญ่จนถุงเท้าขาดเหรอ
โจ๊กถ้าพี่ผิดอ่ะพี่เคยนี่แล้วถ้ามันผิดก็ผิดพี่ด่าอยู่แล้ว
โอเคโอเค
กระชากแรงไปหน่อย
โอเคลูก
เขาไม่น่าอะไรมั้ง
ป๊าป๊าทำไมตัวหนูลอยน่ะ
หนูถึงสวรรค์ มีคนทำให้หนูถึงสุดจุดสุดยอดแล้วไงลูก
โอ้ my god หนูก็ยังลอยอยู่ดี
โอ้ยเหี้ย
เออ ฟ้องเลยสัตว์ฟ้องเลยสัตว์ฟ้องเลยสัตว์
ใครมีข้าวปะ
ฟ้องเลย
นี่
ฟ้องเหรอ ฟ้องเหรอ
ใครมีข้าวไหมครับ
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กยา
ไม่ได้ข้าวผัดเลยไปเรียกข้าวผัดเลย
ไอ้โจ๊กถือไปทำไมอ่ะโจ๊กถือไปทำไม
ดูดิดูดิดูดิบัง
ต่อยจังไอ้ตาต่อยกูจังเลยมาดิมาดิ
ไอ้บัง
โจ๊ก
แม่งเอ้ย
ดูดิดูดิดูดิ
รายการบอกพี่ดิ
ไม่ครับพี่เฉินต่อยผมมาพี่ไม่มองเลยอ่ะ
ดูดิดู
มึงตะโกนเรียกพี่ดีทีหลังถ้ามัน
ดิ มึงให้ท้ายมันอะไปอย่างเงี้ยมึงดูดิ
อ่ะไม่เป็นไรทีนี้ถ้าต่อยผมผมปั๊มไปคิดเรื่องคนหนึ่งเอาดิ
เนี่ยมึงดูดิเพราะมึงให้ท้ายมันถึงเป็นแบบเนี้ยไอ้บัง
เออ
มึงดูดิ
เอาแล้วก็แล้วแต่เอาไม่เป็นไรเอาดิถ้าสมมติพี่ปั๊มเรื่องผมกันลดแค่นั้น
มึงดูมันยี่เก้าไปมึงดูดิมึงดูดิมึงให้ท้าย
เอาดิพี่ก็ต่อย
นิสัยเนี่ย
เอาก็พี่บังบอกว่าเราเป็นคนใช้ของน้อยนานๆใช้ทีไม่เป็นไร
ไอ้โจ๊กก้าวเราจังหวะนี้
เออนี่โจ๊กก้าวเราจังหวะฮะ
พี่เลยไม่ได้บอกพี่
เพราะมึงไปตามใจไปบังเป็นไงสิ่งนิสัยไหมเป็นไง
โจ๊กมากไปเปล่า
กูบอกแล้วมันเป็นเด็กคนหนึ่งที่มึงตามใจเด็ก
เอาดิพี่ต่อยผมดิเอาดิพี่ก็ต่อยผมดิเอาดิ
พี่จะต่อยโจ๊กทำไมพี่ถามโจ๊กคำนึงวะ
ก็ไม่รู้พี่ต่อยถ้าสมมติผมเจ็บเยอะผมก็ใช้ไปกินเลยแค่นั้น
ไม่เอาไม่เอาโจ๊ก
เออพี่จะต่อยโจ๊กเพื่ออะไรโจ๊กถาม
โจ๊กไม่เอา
บังเด็กเสียคนแล้วเนี่ยบัง
ไม่ใส่ชุดแก๊ง
นี่ก็ใส่อยู่ชุดเกง
กางเกง
ไอ้เขาใส่แค่ครึ่งตัวในกฎให้ใส่แค่ครึ่งตัวแค่เสื้อหรือกางเกงก็จ้าโอ้โห
ทำเนียนนะมึงเนี่ยฮะ
นอนไม่ไหว
นี่งี้สิริก็โดนดิดูนี่สิริสิริ
นี่ชุดแก๊ง
ก็ผมก็เป็นชุดแก๊งไง
อันนี้ชุดแก๊งนักเรียนแล้วมึงแก๊งอะไรเนี่ยแก๊ง
นักเลงครับ
โอ้โห
เฮียบ้างดูเฮียบ้าง
สู้มือ
ดูดิมึงดูพูดนะ
โจ๊กคุยนะ
ไม่ใช่ก็นางเขาถามว่าชุดผมชุดแก๊งอะไรผมก็เลยบอกเป็นชุดแก๊งนักเลง
นี่โอเวอร์
ปักหนึ่งอภิมึก ยืมตัวหน่อยได้
เออเป็นโจ๊กทำอะไรก็ผิดใช่ปะไอ้เหี้ย
ฮะ
นี่แล้วสรุปเขาจะเข้ามาไหมเนี่ย
มันกำลังเข้าโจ๊กคิวเต็ม โจ๊กต้องใจเย็นๆโจ๊กนอนพักก่อนไหมฮะ
วันนี้วันเสาร์ ไม่ใช่วันเสาร์สิ
นอนไม่หลับ
มึงนี่เรื่องมากเยอะเยอะจริงๆนะ
ฝันร้าย พี่เฉินชอบ
เอายาสลบก่อนไหมจะได้หลับ
พี่เฉินชอบแกล้งผมเอาผมไปทำงานสภาไม่อยู่แล้วแกล้งทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจสักอย่าง
อย่าทำเป็นน้อยใจ
เขาสั่งอะไรผมก็ทำอย่างนั้นนะถามย้ำแล้วก็ทำไม่หมด
กูสั่งให้มึงทำอะไร มึงก็ทำที่เท่าที่กูสั่งไม่ต้องเสนอเพิ่ม เคยบอกแล้วนะ เพื่อนผมว่าไงเดี๋ยวถ้าผมเสียเพื่อนแล้วทำไงพี่เชนไอ้เหี้ย
โห
ไอ้เด็กเหี้ย
ใจแม่งโคตรกระจอกเลยเด็กนอกเลย
พวกเด็กนอกแม่งบ้ากามอะพี่ผมบอกให้
มันไม่ได้
พวกสองไง
ทำอะไรก็ผิด
บ้ากามแบบแอบซ่อนด้วย
ใช่เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ น้องโจ๊ก
ต้องโดนอะไรนะ
ไหนน้องโจ๊กบอกพี่เฉินสิเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ น้องโจ๊ก
แล้วเวลาทำไมมันไม่ต่อกัน
น้องโจ๊กบอกพี่เฉินสิเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ทยอยเข้าเมืองยัง
เอาดิตีผมดิตีผมดิ
ออกมากันครบแล้วใช่ไหม
ท้าทายไม่ตี
พี่มาพี่ตีแม่งเลย
ก็บอกว่าอยู่หน้า training
นะท้าทายไม่ตี
บอกให้วันหลังเข้าวอนะ
พี่ตีแม่งนะเพราะพี่ไม่มีไม้
ถูกไหม
ก็ได้เขาเรียกรวมอะพี่
เอาลองพี่จ้าจักเอาสเต็กกับข้าวผัดเยอะๆเลยที่บ้านดูไว้เลี้ยงแขกหน่อย
เฮ้ยไอ้โจ๊ก
เราที่บ้านนะตอนนี้นะ
ไม่เดี๋ยวเลี้ยงไม่ว่าใครจ่ายโจ๊กพูดที่พี่เฉินชื่นใจนี่ใครจ่าย
เอาสเต็ก20ข้าวผัด20
โอ้โห
ไม่พอครับ ไม่พอครับ
ไม่โจ๊ก
สเต็ก20ข้าวผัด20นะพี่ตาจักเอาขนมานะ
ใครจ่าย
ไม่ใครจ่ายใครจ่ายคือที่ถามว่าใครจ่าย
โอเคเอา
พูดให้พี่เฉินชื่นใจนี่ใครจ่าย
พี่เฉินไง
ครับ
ชื่นใจไหมชื่นใจไหม
นี่พี่เป็นหัวหน้าเขินเลยนะพี่จะทำตัวอย่างนี้ไม่ได้นะจะมาคิดเล็กคิดน้อยอย่างนี้
ไอ้อันนั้นนะพี่รู้
ใครเข้าใจเขาลบนับ
ไม่จ่ายตังค์แล้วจะหน้าใหญ่ไม่ได้เหี้ยจริงเลย
เนี่ยดูดิแล้วก็ต่อยพี่บังอยู่ไหนพี่บัง
ฟ้องแล้ว
พี่บังพี่เฉินต่อยผมอีกแล้ว พี่เฉินต่อยผมอีกแล้วดูดิ
จะต่อยไปทำไมมึงบ้า
ผมหวังดีให้สั่งข้าวมาเลี้ยงคนในบ้านดูดิเขาต่อยผมอีกแล้วเขาด่าผมอีกแล้วเนี่ย
ต่อยไปเลย
เอาพี่เกียร์อย่างนี้ถ้าเราไปทำงานข่าว
มันโทรไปสั่งข้าวแล้วมาให้กูจ่ายเงินดูดิ
ใส่รถได้
ไม่
เลยเลี้ยงข้าวเขาอะได้อยู่แล้วไม่ติดหรอก
ว่าไงนะ
ไม่แต่ทำไมมึงไม่สั่งข้าวผัดมาตั้ง40
มานี่มานี่
ให้เขากินได้ทุก
เอาก็บางคนเขาเครียดไงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปผับต้องมารอกันไปรอกันมาอีก
เอาอะไรใส่รถนะ
สมมุติว่า
ไอ้บางไอ้มึงมีเงินจ่ายแล้วนะเพื่อน
ใช่ไหมอย่างนี้แก๊งในเครือเราก็ช่วยฟาร์มเราใส่รถได้
โอ้โหโคตรชอบ
ไปเลย
วิ่งหนี
ไปกดหรือเปล่า
ไปกดไปกดตังค์แน่ไปกดตังค์เลย
มีข้าวพี่ขอข้าวดิ
ไม่มีหรอน้อง
เอ้ยใครมาแล้ว
ไม่
เก็บรถรบกวนเก็บรถ
ลืมสั่งเผื่อแกล้งตัวเอง
ได้นะครับเพราะเดี๋ยวเบิกได้เก็บรถรบกวนเก็บรถให้หน่อยได้ไหม
สีแดงเนี่ยรถใคร
ขอบคุณครับใครที่มาแล้วรบกวนเก็บรถให้หน่อย
สีแดงรถสภานี่
อ๋อโอเค
พี่จ้าผมลืมสั่งเผื่อแกล้งตัวเองข้าวผัดเป็น40
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้โจ๊กไอ้เหี้ย
ตามนี้นะ
กูอิ่มแล้ว
ข้าวผัด40
ข้าวผัด40สเต็ก20
ไอเด็กคนนี้เป็นเด็กดีนะ
ใจบุญ
พี่เฉินอยู่พอดีเลยจ่ายเงินสดโอเค
ไม่โอนซะด้วย
ครับ
เป็นซะด้วย
เรายังไม่ได้กินสเต็กเลยอ่ะ
ไปซื้อมาเลี้ยงแก๊งเราสั่งมา
เอาเท่าไหร่โอเค
เอาแค่พอให้แก๊งพอกินไม่
เดี๋ยวก่อนแล้วเด็กนี่ใครเนี่ยเด็กข้างหลังพี่หลง
แก๊งเรามีวันนี้มี19คนละ2ก็38
ด้วยเกียร์
นี่38แบกพอเปล่า
คนละเท่าไหร่มึงบ้าปะเนี่ยมึงสั่งอะไรขนาดนั้น
คนละ2ไง
คนละไม้เนี่ย
ก็พี่บอกเอาแก๊งเรากินได้พอ
คนละอันพอ
คนละอันเหรอไม่แต่พี่บางมีข้าวผัดนะ
มีข้าวผัดเลยกับกูมากี่จาน
น่าสนเอาสเต็กไหม
14
ไม่แก๊งเราเอาแค่ข้าวผัดพอไม่ต้องสั่งสเต็กเพราะว่ามันใครเครียดกันมาแล้ว
เอาแล้วก็ไม่บอกมีสเต็กอยู่
ทุกคนตีไม่แน่ยก
นี่เดี๋ยวจะไปคุยกับเพื่อนก่อนนะไม่มีอะไรก็โทรมานะ
เพื่อนไหนเพื่อนที่ไหน
ไปด้วย
ก็เพื่อนผมไง
แล้วตอนไอ้โจ๊กแล้วตอนนี้คือทะเลาะกันด้วย
เพื่อนไอ้โจ๊กเนี่ย
ใครทะเลาะจะบ้าหรือเปล่าไม่มีใครทะเลาะหรอก
ไม่เห็นอยู่ไอ้ที่ไอ้นางเดียว
ไม่รู้
เราก็ดอ
ไม่ได้ทะเลาะ
ไม่เห็นแกอยู่กับดวงเลย
ไม่ได้ทะเลาะ
ช่วยเคลียร์ให้ไหม
ไม่ต้อง
ให้ช่วยเหรอ
ไม่เสือก
นี่ไอ้โจ๊ก
ไอ้บาง
ไอ้โจ๊ก
เนี่ยแล้วว่ากูสมควรเอามันไหม
ไม่เมื่อกี้ผมคุยโทรศัพท์เอ้าไอ้เหี้ยมันวางตั้งแต่เมื่อไหร่วะแม่ควักขึ้นมาไม่ได้ด้วยเพราะแปลงระเบิด
เนี่ยไอ้โจ๊กเนี่ยมึงดูไอ้บางดูเนี่ยแล้ว
ไม่จะให้พวกมันด่าพี่เหรอว่าบอกพี่แบบให้ทายเองไงโจ๊ก
นั่นแหละแต่พี่ก็ดูเลยใครถูกใครผิดเนี่ยเขาดูเขาชอบแกล้งผมมาดูนี่กี่หัวนั่นนะ
ก็ด่ากูแต่กูผิดเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้โทรศัพท์มันค้างแล้วมาแปลงมันระเบิดไม่เห็นหรือไง
อ๋อ ระดับค้าง ไม่ได้ตั้งใจจะด่า ไม่ช้า
เอาให้จัดไป
มาหมดแล้วเนาะ
มายังหมดแล้วมาหมดแล้วยัง
น่าจะครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วครบหมดแล้วนะ
ตอนนี้มาเร็ว
ตอนนี้มาเร็วมาพี่ตอนนี้มาเขาจะพูดแล้วนะ
วิธีการที่สภาให้เล่นนะครับคือห้ามใช้ painkiller
ห้ามใช้ painkiller นะครับ
ห้ามใช้ painkiller แต่ใช้ AED ได้
ใช้ AED ได้นะถ้าใช้ painkiller มันจะเปลืองเฮ้ยแต่ใช้ AED เปลืองกว่า painkiller นะ
คือมึงจะกูต้องตีนใช่ไหม
โจ๊ก
ถูกไหมจะกูต้องตีนถูกไหม
ช่วยพูดก็แบบนี้ตลอด
เขาคุยอยู่
โจ๊กก่อนโจ๊กก่อนโจ๊กอดก่อน
เอ้ยเขียนนี่คือเขาบอกว่าห้ามใช้ painkiller ใช้ได้เฉพาะหัวเขตอย่างเดียวที่ต้องใช้ painkiller เพราะว่า
สรุปคือห้ามหรือเปล่าสรุปคือไม่ห้ามนั่นแหละง่ายๆ
โจ๊ก
โอเคโอเค
หัวเขตจะมีสิทธิพิเศษ
อ่ะให้โจ๊กอธิบายกูขี้อธิบายแล้วอธิบายเลย
ข้าบอกว่าห้ามใช้ painkiller นะครับก็คือหัวเขตใช้ได้อย่างเดียว ท่านนี่แหละ
กิจกรรมเริ่มแล้วนะครับ
เสร็จแล้ว
อ้าวแล้วมีอะไรอีก
ไม่รู้ก็พี่พูดแค่นี้ผมก็รู้แค่นี้
จะพูดได้ตอนที่อะไรล่ะ
โจ๊กบรรยากาศเสียโจ๊กใจเย็น
I show me.